สวัสดีสวยๆจ้า สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook Line TikTok YouTube ครบจ้า วันนี้เราจะพามาแซ่บกับเมนูที่เราทำเองนะจ๊ะทุกคนเป็นต้มน้ำปลาร้าปลาดุกจ้าปลาดุกยักษ์จ้านี่ปลาดุกตัวใหญ่เลยเนาะหอมปลาร้าสุดๆเลยนะจ๊ะทุกคนนี่พาทุกคนมาแซ่บมากินข้าวกันจ้าอันนี้เอาไว้ใส่กระดูกปลาเนาะวันนี้ก็ขออนุญาตเก็บผมนะจ๊ะเนื่องจากทำอาหารเราจะเก็บผมแบบนี้ตลอดเพราะกลัวผมร่วงใส่อาหารนะจ๊ะทุกคนเลยไม่ได้ใส่เพื่อแบบหน้าหนาวอะไรทั้งนั้นนะ มันยังไม่ถึงหน้าหนาวนะจ๊ะทุกคนซดน้ำร้อนๆจ้าทุกคนแซ่บแซ่บปลาร้าสวยร้อนๆจ้าพอดีปลาร้าหมดเนาะเลยใส่ได้ไม่เยอะตอนใหญ่ๆเลยนี่โอ้โหสุดยอดปลาดุกของเรา กินก็จะระวังหน่อยนะเพราะก้างกลัวก้างมันไม่คาวจ้ะเนื้อแน่นเนื้อเด้งซดน้ำร้อนๆจ้าอร่อยซื้อมาแช่ไว้ในช่องฟรีซนะจ๊ะทุกคนพออยากทำอาหารวันไหนเราก็จะออกมาทำซื้อมาเยอะเป็นกิโลซดน้ำร้อนๆอีกจ้าชอบกินแกงที่แบบมีน้ำอ่ะขนาดผัดกะเพรายังผัดแบบมีน้ำเลยคนอื่นจะชอบแบบกะเพราแบบแห้งแต่เราไม่ค่อยชอบแบบแห้งชอบแบบมีน้ำสวัสดีผ่านวิดีโอ stream นะจ๊ะของ Facebook จ้าสร้างรายได้จากโฆษณาข้างล่างจ้าหอมปลาร้าแกงหม้อใหญ่กินได้ทั้งวันนะทุกคนคือถ้าเราซื้อเขากินได้ครั้งเดียวจบอันนี้กินได้ทุกคาบไอ้ 3-4 คาบอ่ะพูดตรงๆเลยคือแบบประหยัดเงินได้เยอะ